คือกรณีที่นายกเนี่ยนะคะเดินทางไปประชุมต่างประเทศ แล้วก็หนีบเอาเมียไปด้วย ซึ่งในความคิดของดิฉันเนี่ย คนที่เป็นเมียนายกก็คือสตรีหมายเลขหนึ่งของประเทศนั้นๆเนี่ยนะคะมันก็ไม่แปลกอะไร นะคะแต่ว่าการหนีบเอาไปแล้วก็ไปนั่งนะฮะเป๋อเหลือเสลออยู่ในวงประชุมเนี่ย มันเป็นอะไรที่แสดงถึงอะไรรู้ไหมคะได้แหละ แต่การประชุมแบบนี้นะคะมันไม่ได้เป็นการประชุมในพรรคของคุณเอง มันเป็นการประชุมระดับประเทศ ซึ่งคนที่จะไปนั่งปั้นจิ้มปั้นเจ๋ออยู่ตรงนั้นมันควรจะมีตำแหน่ง นะคะว่าคุณเป็นอะไรคุณเป็นเลขาเหรอนะคะหรือตำแหน่งเมียกู นะ เข้าใจแหละ นะคะว่าก็ต่างคนต่างอยากจะอวดกัน นะก่อนหน้านั้นก็คือมีประเด็นนะเมียนายกเนี่ย นะ ก็ ไปแซวนักข่าว ใช้คำว่าแซวไม่รู้จะถูกไหมนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์โช นะคะอาจารย์โชนี่ก็ พูดง่ายๆว่า FC เยอะมาก นะคะ เมียนายกก็บอกว่า ทำไมใจร้ายกับท่านนายกจังเลยเดี๋ยวต่อไปจะจำไว้แล้วนะเกินไปแล้วนะ โถ <laughs> นะโถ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 นะคะอีเมียนายก สมัยแพทองธารเนี่ยโดนหนักขนาดไหนแพทองธารยังไม่เคยไปว่าอะไรสื่อเลยแถมนอกจากไม่ได้ไปว่าแล้วยังไปขอโทษมันอีกค่ะ มันยังไม่หยุดเลยค่ะมันยังออกหนังสือมาบอกว่าห้ามทีมของนายกเนี่ยถ่ายติดรูปนักข่าวมันยังกระสวยไตหา นะคะแล้วก็เขาถ่ายติดไปแล้วยังไงนะคะเขาก็ไม่ได้เอาไปประจานกลางสี่แยกซะหน่อย บางทีการถ่ายรูปเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะถ่ายติดมึงหรอกนะแต่ว่าเขาจะไปบอกให้มึงเอาหน้าหลบหรือก็อะไรอยู่มันก็ถ่ายติดมาไปอย่างนั้นแหละ คือดิฉันอยากจะบอกว่ามีใครอยากจะเห็นหน้าสื่อพวกมึงกับหน้าตามึงแต่ละตัวเนี่ยนะมันไม่ได้เหมือนผู้เหมือนคนอยู่แล้ว นะ แล้วนายกเนี่ยโดนถึงขนาดที่ว่ามีการตั้งคำถามนายกเนี่ยนะคะก็คือสัมภาษณ์นายกเนี่ย เขาเป็นนายกรัฐมนตรีเนาะเป็นบุคคลสาธารณะนะคุณสัมภาษณ์เขาได้อยู่แล้วแต่นะคำพูดที่ใช้กระแสสำเนียงหรือแม้กระทั่งกิริยามารยาทเนี่ยมันไม่มีฮะสัมมาคารวะไม่ต้องไปพูดถึงค่ะนะคะก็คือทั้งกระโชกโฮกฮากทั้ง ไม่พอใจก็นะคะฮึใส่อย่างเงี้ย นี่นายกเนี่ยนะโดยเฉพาะเมียนายกเนี่ยที่ปรากฏตัวออกสื่ออย่างเป็นเรื่องเป็นราวแค่ครั้งแรกนะคะมึงยังเล่นสื่อแล้วเลยดิฉันบอกว่า งานนี้สมน้ำหน้าแม่งสื่อค่ะ คือสมน้ำหน้าสื่อค่ะ มึงต้องเจออย่างนี้ละค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะไอ้รักชนกก็ออกมาเลยค่ะ ประเด็นแบบนี้นะคะดิฉันบอกว่านั่งอยู่เฉยๆก็ไม่มีใครว่ามึงค่ะอีไอ้ วันนี้ออกมาพูดค่ะดิฉันไม่แน่ใจว่าภรรยาของท่านนายกทราบหรือไม่ การกระทำเช่นนี้คือการคุกคามเสรีภาพสื่อ เนี่ยเห็นไหมคะคือออกมาพูดแบบนี้ดิฉันบอกว่าไม่ต้องดีกว่ามั้งอยู่บ้านเฉยๆก็ได้อย่ามาพูดอะไรเลย จริงๆแล้วก็ควรไปกระซิบกันหลังไมค์บอกว่าคุณเมียนายกคะอย่าให้เสียชื่อดิฉันสิคะดิฉัน พรรคดิฉันเป็นคนที่หนุนผัวคุณขึ้นมาถ้าผัวคุณไปทำอะไรที่ไม่ดีโดยเฉพาะตัวคุณเองเนี่ย นะคะไปทำอะไรที่มันแบบให้เขาดงเขาด่าอะไรเนี่ยเขาก็ไม่วายที่จะมาด่าดิฉันหรอกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ YouTube เนี่ยนิ่งเลยนะ <laughs> โอเค คือเมียนายกนะคะ ประเด็นที่บอกว่าสื่อใจร้ายกับผัวฉันเนี่ย ก็ดูออกแล้วค่ะว่าแซว นะคะแต่อย่าลืมนะคะว่าคุณไม่ได้เป็น แม่ค้าขายกาแฟอีกต่อไปแล้ววันนี้ผัวเป็นนายกนะคะคนเป็นเมียนายกเนี่ยนะคะไปเที่ยวแซวคนนั้นคนนี้ ตามอำเภอใจได้เหรอคะ คือดิฉันบอกว่าเป็นเมียนายกส่วนใหญ่คือหรือจะเป็นผัวจะเป็นเมียของผู้นำเนี่ยอย่างนะคะเอายกตัวอย่างนะคะตั้งแต่คุณหญิงพจมานมาแล้ว เขาไม่มายุ่งละค่ะเรื่องของการเมือง ต่อให้ตามกันไปออกงานที่ไหนก็คือหน้าที่ก็คืออยู่เฉยๆเพราะว่าตัวเองไม่ได้เป็นผู้นำถึงจะเป็นผัวผู้นำหรือเมียผู้นำก็แล้วแต่ มาจนกระทั่งถึงแพทองธารเนี่ยนะคะคุณปิฎกเนี่ย ก็ตามคุณแพทองธารไปเวลาไปทำงานหรือไปอะไร นะตอนที่เดินทางไปต่างประเทศเนี่ยนะคะสามีคุณแพทองธารคุณปิฎกเนี่ยก็ตามไปด้วย สื่อแม่งก็บอกว่า เอาผัวไปด้วยทำไม นะคะทั้งที่เขาเอาไปเนี่ยเขาไม่ได้เข้าไปนั่งประชุมด้วยหรืออะไรเลยมันก็เป็นปกติค่ะในการเดินทางแล้วนายกเป็นผู้หญิงด้วยมีสามีไปก็ดีแล้ว นะคะ แต่พอมาถึงประเด็นของเมียอนุทิน แล้วจนกระทั่งถึงวันนี้ฉันยังไม่เห็นสื่อแม่งพูดอะไรเลยนะคะประเด็นนี้ซึ่งถ้าเป็นแพทองธารเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่มีข่าวอันนี้ออกมาดิฉันเชื่อว่าป่านนี้แถลงการว่อนไปแล้วค่ะ ต้องรับผิดชอบอย่างนั้นอย่างนี้นะคะที่มาคุกคามสื่อหรืออะไรกลับกลายเป็นว่าวันนี้นะคะเมียนายกแม่ค้าขายกาแฟคนนี้นะคะโอ้โหน่าเอ็นดูค่ะเอ็นดูกันไปหมดทั้งทั่วทั้งประเทศแล้วค่ะ ทั้งที่จริงจริงๆฉันบอกว่านี่เป็นครั้งแรกของการออกสื่อของนางนะคะนางยังพูดอย่างนี้เลย เนี่ยคุณจุฑามาศบอกว่าตอนนายกอิงเอาไม้ฟาดหัวอีกต่างหากเห็นไหมคะไปเอาไม้ฟาดหัวเขาเนี่ยเขายังขอโทษมึงเลยค่ะ แล้วเราจำได้ไหมคะตอนที่ท่านเศรษฐาขึ้นมาเป็นนายกใหม่ๆตอนนั้นท่านเดินทางไปต่างประเทศเนาะไปเจรจาไปดีลเรื่องของการค้า นะคะไปตอนนั้นเนี่ย จำได้ว่าลูกสาวเนี่ยไปด้วยนะคะแต่สื่อมันด่าใหญ่เลยนะคะ บอกว่าเอาลูกไปทำไม เปลืองงบประมาณนู่นนี่นั่นพอตอนหลังมารู้ว่าเขาใช้เงินส่วนตัวของเขาไปแล้วเขาก็ไปเขาก็ไม่ได้ไปร่วมประชุมอะไรนะคะเขาก็ไปตามกันไปแล้วเขาก็แยกกันไปเวลาไปทำงานท่านเศรษฐาท่านก็ไปทำงานมันถึงได้หุบปากไปได้ นะตอนที่ท่านเศรษฐาเนี่ยนะเดินทางไปดีลเรื่องงาน ในต่างประเทศเนี่ยซึ่งตอนหลังจากที่ท่านกลับมาเนี่ยนะคะก็มีหลายโครงการก็มีหลายงานนะคะที่มันประสบความสำเร็จแล้วก็สานต่อมาในการร่วมมือในการที่เข้ามาลงทุนอะไรต่างๆมากมายสื่อก็ไม่เคยพูดถึงค่ะพูดถึงแต่ว่า เอาผ้าขาวม้าไปพันคอพูดถึงแต่ว่าใส่รองเท้าข้างละสี คือบูลลี่แต่เรื่องอะไรที่ดิฉันบอกว่าไม่ได้ประเทืองปัญญาเลยแต่เวลาที่เขาเนี่ย ไปทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองไปทำอะไรบ้างเนี่ยซึ่งอันนี้ดิฉันบอกว่ามันเป็นหน้าตาของประเทศด้วยซ้ำสื่อควรจะลงสื่อควรจะชื่นชมหรือไม่ก็พยายามที่จะนำเสนอข่าวเพราะว่ามันเป็นภาพที่ดีของประเทศอย่าไปคิดแต่ว่าคนนี้กูไม่ชอบอีพรรคเนี้ยกูไม่ชอบ มึงจะทำอะไรดีแค่ไหนกูก็ไม่ส่งเสริมกูก็ไม่ทำข่าวให้มึงนั่นเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมนั่นเขาเรียกว่าอคติมึงอย่าเรียกตัวเองว่าเป็นสื่อเลยค่ะนะคะของพวกนี้ดิฉันบอกว่าเรียกมันได้อย่างเดียวก็คืออีพวกเสือก เสือกสารแนว่าเขาใช้ผ้าขาวม้าแล้วเป็นไงฮะตอนนั้นเนี่ยผ้าขาวม้าก็เป็น fever กันขึ้นมา มันควรจะมีการ มันควรจะมีการชื่นชมด้วยซ้ำไปแต่ถูกด่า นะคะเห็นไหมคะรัฐบาลชุดเนี้ยเขาแต่งตัวดีค่ะเขาไม่เคยต้องมานั่งใส่ผ้าไทยเขาไม่เคยต้องมานั่งนะประชาสัมพันธ์ผ้าไทยให้ชาวบ้าน เขาอยากใส่อะไรก็ใส่สื่อก็ไปสรรเสริญเยินยอทั้งที่จริงๆแล้วคนเป็นผู้นำประเทศเนี่ย มันควรจะทำเหมือนอย่างที่ใครๆเขาทำกันนะคะไปต่างประเทศก็เอาผ้าไทยไปโชว์สินะหรือใส่ชุดที่มันมาจากดีไซเนอร์ของไทยสิ ก็มึงด่าเขาไว้สารพัดมึงก็อย่าไปทำเองสิแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะไปด่าเขาเอาไว้ แต่พอถึงเวลาขึ้นมานะคะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งขึ้นมาก็แสดงออกให้เห็นชัดเจนว่าคนพวกนี้จริงๆแล้วไม่ได้รักชาตินะคะมึงรักเงิน แล้วการที่เมียนายกเนี่ยนะคะไปพูดกับสื่อแบบนี้เนี่ยมันเหมือนจะบอกว่า จะจำไว้นะคะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือยังไง กล้าไปพูดกับเขาอย่างนี้นะคะ เป็นเพราะว่าต้องการให้เขาบอกเหรอหรือว่าจะเขาเรียกอะไรนะจะเพิ่มค่าตัวเหรอ <laughs> เพิ่มงบให้เขาไหม นะคะ การเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งของประเทศเนี่ย นะคะ การที่คุณเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งของประเทศเนี่ยนะคะการวางตัวของคุณเนี่ยดิฉันบอกเลยค่ะเข้าใจแหละว่าไม่เคยเป็นเมียนายกมาก่อนนะคะถึงแม้ว่านายกเนี่ยนะคะเขาจะไม่ใช่เป็นคือถึงแม้ว่านายกจะเป็นผัวคนแรกนะคะแต่ว่าสำหรับคุณเนี่ยนะคะคุณไม่ได้เป็นเมียคนแรกของนายกเขามีประสบการณ์มีเมียมาหลายคนแล้ว ดังนั้นก็ เลยเอ็นดูกันไปใหญ่ นะคะ <laughs> ทักทายกันค่ะทุกๆคนนะคะสำหรับคำพูดที่ว่าทำไมใจร้ายกับท่านนายกจังเลยเดี๋ยวต่อไปจะจำไว้แล้วนะเนี่ยมันควรพูดเหรอคะต่อให้เป็นการแซวมันก็ไม่ควรนั่นมันแสดงว่านายกรัฐมนตรีคนนี้นะคะมีเมียที่ ไม่ได้รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยมีหน้าที่อะไร ไม่ได้รู้เลยนะคะว่าการไปพูดแบบนี้นะคะมันเป็นเรื่องที่ไม่สมควร ที่ดิฉันมาพูดเนี่ยนะคะดิฉันหมายความว่าถ้าเกิดว่าเป็นแพทองธารเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะคิดดู นั่นแหละค่ะ ทีนี้ประเด็นนี้ก็คงจะไม่อยากจะพูดมากนะคะเดี๋ยวจะหาว่าไปบูลลี่กัน แต่ที่รู้ๆเลยก็คือนะคะประเด็นที่ไปเนี่ยเราก็ไปนั่งเป็นประชุมอยู่ตรงนั้นเนี่ย มันไม่ใช่ค่ะนะคะถ้าจะบอกว่าผู้นำทุกคนไปไหนก็ต้องเอาภรรยาไปหรืออะไรนะคะหรือถ้าเป็นผู้นำที่เป็นผู้หญิงก็ต้องเอาสามีไปดิฉันก็ไม่เถียงค่ะแต่ดิฉันยังไม่เคยเห็นใครเอาเมียเอาผัวเนี่ยเข้าไปนั่งร่วมประชุม ก็เรื่องแค่นี้คุณยังไม่รู้เลยนะมารยาทการปฏิบัติเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีมาก่อน แต่จริงๆแล้วกำหนดการพิธีการอะไรต่ออะไรเนี่ยนะคะมันจะมีคนบอกอยู่แล้วนะคะธรรมเนียมปฏิบัติของการเป็นผู้นำเนี่ยมันจะมีกรอบของมันอยู่แล้ว แต่วันนี้ด้วยความที่อหังการขึ้นมาด้วยวิธีพิเศษ แล้วตัวเองเนี่ยนะคะก็พยายาม